เพิ่งรู้ว่าคุณลิซ่าเนี่ยนะครับ มีโอกาสเลือกได้เหรอครับ
เลือกได้ค่ะ
ใน โอ้สุดยอดเลยนะ
ค่ะ
สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับเลือกใครครับถ้าคุณลิซ่า
อุ้ย ไม่บอกออกอากาศได้ไหม <laughs> เราขอไม่เลือกฝ่าย
เดา ผมเดาแล้วกันไม่บอกผมเดาคิดว่าน่าจะเลือกแฮร์ริสนะครับ
อืมเพราะฉะนั้น
ขอไม่บอกขอไม่บอกใช่ไหม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูนโยบายเศรษฐกิจฝั่งแฮร์ริสดีกว่าว่าน่าเลือกอยู่หรือเปล่าอะนะคะ
ครับ ครับผมเรื่องนี้เนี่ย
มาช่วยตัดสินใจมาช่วยคุณลิซ่าตัดสินใจหน่อยครับอาจารย์
ครับผมเพราะอะไรผมพูดแบบนั้นเพราะว่าขณะนี้ โพลต่างๆก็แฮร์ริสก็นำก็เลยผมก็คิดไปตามโพลนะฮะ
อืม
<laughs> ค่ะ
คือเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนก่อนที่จะ ได้ endorse จาก Big Name ของ Democrat เนี่ย แฮร์ริสเนี่ยนำตามหลังทรัมป์นะ
อือหือ
ครับ
สู้ไม่ แต่ตอนนี้กำลังมานะโมเมนตัม
อืม
มาที่แฮร์ริสนะครับ
ครับระดมทุนได้100 ล้านเหรียญสหรัฐในเวลาที่เร็วมากเลยนะก็ถือว่าแล้วก็ได้รับการ
ครับ
endorse เนอะโดยเซเลบริตี้ต่างๆโดยคนมีชื่อเสียงต่างๆรู้สึกว่ากระแสค่อนข้างดีเลยแล้วก็
ครับ
พออย่างที่เราเคยคุยกันในรายการเมื่อวานบอกว่าพอเปลี่ยนมาเป็นแฮร์ริสปุ๊บเนี่ยคือทรัมป์ก็เป๋ไปเหมือนกันนะเพราะว่าจากเดิมที่เคยวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของอายุของไบเดนแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าเรื่องอายุเนี่ยมาเป็นดาบที่แทงตัวเองคืนแล้วฮะ
ครับ ในประเทศไทยเนี่ยผมก็ฟังดรเจตด้วยแต่เป็นหนึ่งกูรูที่พูดเรื่องนี้เหมือนกันนะแต่แล้วก็หลายๆท่านเนี่ยนะครับในสื่อต่างๆพูด
ครับ
ผมก็เลยจับข้อสังเกตว่าเอ๊ะยังไม่ค่อยมีใครพูดเรื่องของนโยบายเศรษฐกิจ
อืมครับดีครับ
ทรัมป์กับแฮร์ริสซึ่ง หลายท่านอาจจะคิดอ๋อเขาก็ว่าของเขาไปแต่จริงๆไม่ใช่นะครับ นโยบายเศรษฐกิจของสหรัฐของประธานาธิบดีเขาของผู้นำเขาเนี่ยกระทบกับประเทศไทยและอาเซียนทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะฮะทั่วโลกอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมา แชร์ไอเดียมุมมองนะครับเรื่องของนโยบายเศรษฐกิจ based on สิ่งที่เขาต้องการจะทำถ้าเขาได้เป็นเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีนะครับ ผมคิดว่ารอบนี้น่าสนใจมากเป็นพิเศษ เพราะว่ามีอยู่สักสองเรื่องที่ผมมองว่าน่าสนใจเป็นพิเศษก็คือว่า คนอเมริกาเนี่ยจะตัดสินใจเลือกผู้นำของเขานะอย่างไรผมมองว่าสองเรื่อง หนึ่งเป็นการเลือกว่าเขาจะเลือกแนวทางอนุรักษ์นิยม เขาคืออเมริกาคนอเมริกาหรือจะเลือกตามเสรีนิยม อนุรักษ์นิยมเนี่ยนะครับทำสุดโต่งเลย นะเสรีนิยมก็เป็นแฮร์ริสนะครับนี่อันที่หนึ่ง
อืม
ที่เป็นประเด็นที่คนอเมริกาจะเลือกผู้นำเขาซึ่งเดี๋ยวเราต้องมาดูว่านะหลัง November เนี่ยจะเป็นยังไงหลังวันที่5 November เขาจะเลือกใครอันที่หนึ่งนะครับอันที่สองเนี่ย เขาจะตัดสินใจว่าเขาพร้อมที่จะมีผู้นำ เป็นผู้หญิงหรือไม่
อือหือ
อืม
เป็นผู้หญิงคนแรกของประวัติศาสตร์เป็นผู้หญิงที่เป็นประธานาหรือไม่ และ เป็นผู้หญิงที่เป็นผิวสีด้วย
ครับครับ
เป็นผู้หญิงที่เป็นเอเชียอเมริกันด้วย
อืม
เขาจะเลือกหรือเปล่าเพราะว่าในรอบที่แล้วที่ทรัมป์แข่งกับคลินตันเนี่ยก็คลินตันก็ไม่ได้ นะ
ใช่แล้วคลินตันฮิลลารีคลินตันก็
ตอนนั้นคะแนนก็มาใช่ไหมฮะด็อกเตอร์
ฮิลลารีคลินตันก็พูดเองเลยว่าตอนที่เธอแพ้เธอก็บอกว่ายังไงก็แล้วแต่มันยังมี glass ceiling อ่ะคือในสังคมอเมริกันมันก็มีเพดานแก้วที่ไม่ให้ผู้หญิงอ่ะขึ้นสู่จุดสูงสุดของอำนาจได้อยู่ดี
ลองดูที่ตอนนี้เขามาตลอด <laughs> คะแนนก็นำนะและผมคิดว่าน่าจะนำเหมือนที่ดรพูดอะเหมือนทรัมป์จะเป๋ๆแล้วตอนนี้เนี่ยนะครับเป๋ๆนะครับเพราะนั้นมาดูว่าทรัมป์เป๋เนี่ยแล้วเขาจะ
ครับ อืม
โจมตีแฮร์ริสอย่างไรแฮร์ริสจะโจมตีทรัมป์เรื่องอะไรหลักๆนะครับ
ครับ
ก็คงมีหลายเรื่องแหละนะที่กลายเป็นประเด็นขณะนี้นะครับการที่ทรัมป์ไปขึ้น เวทีผู้สื่อข่าวผิวสีนะครับ
อือหือ
อืม
Black Journalist
อันนี้ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะเหมือนกันก็ยังไม่ได้เล่าเรื่องนี้เหมือนกันฮะโดนเยอะเพราะว่าไปบอกว่าไปโจมตีแฮร์ริสด้วยว่าแฮร์ริสเนี่ยกลับไปกลับมาคือเมื่อก่อนเนี่ยเธอเป็นคนอินเดียแล้วอยู่ดีๆพอจะมาเลือกตั้งปุ๊บก็กลายมาเป็นคนดำซะอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เยอะ เยอะ ใช่ใช่ ใช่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 เมื่อก่อนอินเดียตลอดตอนนี้มันเป็นมันมีคำคำหนึ่งไม่แน่ใจสองดรเจตดรคนที่ทราบได้พูดหรือเปล่ามีการแบบบูลลี่ใช้คำว่าบูลลี่ชื่อว่า DEI high อ่ะ ได้พูดหรือเปล่า
อ่า
ไม่ ไม่ได้พูดนะคะวันนี้
เป็นเรื่องของ เป็นเรื่องที่พรรคRepublican นะครับทั้งทรัมป์เองทั้งเจดีแวนส์เองนี่ก็จะใช้คำนี้ว่า DEI high
อือหือ
หมายถึงว่า
อืม
บูลลี่อ่ะเป็นความเป็นคนผิวบูลลี่นี่มันเป็นคำบูลลี่ที่ใช้ ในสังคมอเมริกาที่บอกว่าเรื่องของความแตกต่างทางเพศศาสนาผิวสีอะไรประมาณเนี้ยนะครับเขามองว่าแฮร์ริสเป็นแบบนั้นซึ่งการโจมตีแบบนี้ไม่แน่ใจว่าคะแนนทรัมป์จะเสียหรือเปล่า
อืม
นะ
ครับ
เพราะนั้นทรัมป์ที่ทรัมป์จะโจมตี แฮร์ริสนอกจากเรื่องของ DEI High แล้วเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องหลักๆก็เป็นน่าจะเป็นเรื่องของ ผลงานของแฮร์ริส ที่ต้องบอกว่าในช่วงที่เป็นรองประธานาธิบดีเนี่ยสหรัฐเนี่ยไม่มีผลงานที่ชัดเจนนะครับ อันนี้ไม่ใช่คนไทยประเมินจากเข้าไปในอเมริกาก็เราก็เห็นแต่คนอเมริกาก็บอกว่าไม่มีผลงานนะแต่จริงๆถ้าไปดูช่วงที่แฮร์ริสเป็นอัยการนี่เขาผลงานเยอะเหมือนกันนะแต่ช่วงที่เป็นรองประธานเนี่ย
อืม
เขามาโจมตีหลักๆก็จะโจมตีเรื่องของ immigration ก็คือคนอพยพเข้าเมืองในสมัยของไบเดนสมัยแฮร์ริสเนี่ยเข้ามา 2-3 ล้านคนนะ
อือหือ
แล้วก็สร้างปัญหาให้เขาเยอะมากนะครับ ถ้าคนไทยที่ไปนิวยอร์ก นะแต่ผมได้เห็นที่นิวยอร์กนะเมืองอื่นอาจจะมีก็ได้นะ คนที่ขาย มะม่วง นะครับรถเข็นเล็กๆเนี่ยก็จะเป็นคนในอพยพเข้ามาทั้งนั้นเลย นะครับผมเคยซื้อกินนะก็อร่อยดีเหมือนกันที่นิวยอร์กนะเยอะมากนะเยอะมากในสมัยทรัมป์เนี่ยคนเข้ามาในอเมริกาเนี่ยระดับแสนคนนะสมัยไบเดนแฮร์ริสเป็นล้านล้านคน นะเป็นล้านคนเลยนะจนมีพรรครีพับลิกันและก็สมาชิกของรีพับลิกันเนี่ยนะครับก็กระแนะกระแหนนะตั้งฉายาแฮร์ริสว่าเป็น border czar นะจริงๆ
อ่ะ
border czar ก็ผู้เก่งกาจเรื่องของชายแดนแต่จริงๆเป็นคำบูลลี่นะครับ
ครับ
จนเดือนพฤษภานี้นะ
อืม
สภาคองเกรสของสหรัฐก็ผ่านมติท่วมท้นประณามตำหนิด้วยนะตำหนิมากกว่าจะประณามตำหนิเรื่องของการจัดการ border ของ ที่เข้ามาในอเมริกาซึ่งส่วนใหญ่ก็เข้ามาทางเม็กซิโกเข้ามาทางจากประเทศเขาเรียกเป็น Northern Triangle นะกัวเตมาลา
อืม
อะไรล่ะ ฮอนดูรัสอะไรประมาณนี้เข้ามาเยอะมากขนาดนี้
ครับ
2-3 ล้านคนซึ่งแฮร์ริส ก็ไม่ได้แก้ปัญหาให้เห็นชัดเจนนะครับตัวเลขมันโป่งมากนะผมมาดูว่าทำไมแฮร์ริสไม่ค่อย action เรื่องนี้ทั้งที่ได้รับมอบหมายตั้งแต่ปี 2021นะ 2-3 ปีแล้วก็ยังไม่ได้รับสำเร็จผล
อือฮึ
เพราะว่าจริงๆถ้าเราไปดูประวัติของการแก้ปัญหาเรื่องนี้ของแฮร์ริสสมัยที่เป็นอัยการนะพบว่าเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นการช่วยเหลือคนอพยพส่วนใหญ่
อืม
เช่นช่วยเหลือคนอพยพให้ได้กรีนการ์ด ช่วยเด็กที่อพยพมาเนี่ยให้ได้กรีนการ์ดช่วยคนอพยพให้ได้วีซ่า นะครับ
อืม
ช่วยเรียกร้องสิทธิมนุษยชนต่างๆอาจจะบอกว่าแฮร์ริสนี่คือ แม่ของผู้อพยพก็ได้นะคือใจดีมากนะครับอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เขาไม่ได้ action เต็มที่เพราะว่า จริงๆพ่อแม่ของแฮร์ริสเนี่ยก็เป็นคนอพยพนะ
อือฮึ
ใช่ไหมฮะอพยพมาจากจาไมกาอพยพมาจากอินเดียเพราะฉะนั้นเขาอาจจะเห็นอกเห็นใจคนที่อพยพเข้ามาก็ได้อันนี้หลักๆที่จะโจมตีแฮร์ริส
อืม
สิ่งที่แฮร์ริสจะโจมตีทรัมป์มีหลายเรื่องแต่ว่าหลักๆขณะนี้ที่กลายเป็นประเด็นดร.เจตน่าจะดูตรงนี้เรื่องของโปรเจกต์2025
ครับครับ
ใช่ไหม เป็นเรื่องใหญ่
กอง Heritage ของกองทุน Heritage
ใช่ใช่ซึ่งเป็นเรื่องของกลุ่มนักวิชาการนักการเมืองที่มีแนวคิดอนุรักษ์นิยมนี่นะครับเข้าไปให้ข้อมูลข้อคิดเห็นมา100 กว่าคนนะครับเพื่อจะเปลี่ยนถ้าได้ทรัมป์ได้เป็นนะเพื่อจะเปลี่ยนอเมริกาไปอีกรูปแบบหนึ่งพูดง่ายๆก็คือจะเป็นออกเป็นแนวอนุรักษ์นิยมทรัมป์พยายามที่จะออกตัวออกห่างมาจากข้อกล่าวว่าโปรเจกต์2025ที่มันจะเปลี่ยน อเมริกาเนี่ยนะครับในทุกมิติเลยนะซึ่งจะให้อำนาจของประธานาธิบดีและอีกหลากหลายนะทรัมป์พยายามดีดตัวเองออกมาไม่ให้ห่างเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้ซึ่งที่ดร.เจตพูดถึง อะไรนะ Heritage Foundation นะเป็นคนทำ
ครับ
นะคราวนี้ทั้งแล้วออกได้ไหมจริงๆในคนที่ทำเรื่องนี้ เป็นทีมงานเป็นคณะ กรรมการรณรงค์ของทรัมป์ทั้งหมดที่ไปทำโปรเจกต์ 2025 เพราะนั้นนี่คือเหตุผลสำคัญที่แคมลาแฮร์ริสเนี่ยโจมตีทรัมป์ในเรื่องนี้นอกจาก เรื่องอื่นๆนะครับ คราวนี้มาดูเรื่องของนโยบายเศรษฐกิจนะครับซึ่งจะมีผลกระทบต่อประเทศไทยและอาเซียนทรัมป์กับแฮร์ริสเนี่ยนะครับมีนโยบายเศรษฐกิจ จริงๆเขามีหลากหลายนโยบายเศรษฐกิจที่มีความแตกต่างกันผมพอจะไล่เรียง ต่างๆได้พอประมาณภายใต้เวลาที่เรามีอยู่อย่างนี้นะครับผม เช่นเรื่องของเศรษฐกิจโดยรวม เศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยเป็นทรัมป์เนี่ย หลักๆเนี่ยที่หาเสียงก็จะลดภาษี บริษัท ภาษีของทรัมป์ที่จะลดเนี่ยแล้วเขาก็จะเป็นข้อช่วงต่อกับนโยบายสมัยที่เขาอยู่แล้วในปี 2017 มันมีกฎหมายอันหนึ่งที่จะลดภาษีนิติบุคคลก็คือลดจาก 35 ให้เหลือ 21 ถ้าทรัมป์มาก็จะลดภาษีต่อเนื่อง ลด เงินเฟ้อให้ลดลงนะลดเงินเฟ้อให้ลดลง นะเงินเฟ้อสหรัฐประมาณสัก3ทรัมป์จะลดให้มากต่ำกว่า2นะครับ จะลดดอกเบี้ยนะเพราะนั้นก็จะถ้าทรัมป์มาก็จะลดทั้งหมดนะแฮร์ริสในทางกลับกันแฮร์ริสเนี่ยจะขึ้นภาษีคนรวย
อือฮึ
เพราะนั้น คนอเมริกาก็อาจจะต้องตัดสินใจเรื่องนี้อาจจะเป็นบวกสำหรับทรัมป์ก็ได้นะแฮร์ริสเนี่ยจะขึ้นภาษี กระทบประเทศไทยอย่างไรนะกระทบประเทศไทยอย่างไร ดอกเบี้ยไทยน่าจะลดลงตามถ้าทรัมป์มานะครับต้องใช้หัวข้อว่านโยบาย ของทรัมป์ที่จะมีผลกระทบประเทศไทย ส่วนทำไมไม่วิเคราะห์แฮร์ริสก็เราก็เห็นอยู่ปัจจุบันแฮร์ริสพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าแฮร์ริสมาก็เหมือนกับไบเดนนะครับเหมือนกันเลยนะฮะพรรคเดียวกันก็เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นถ้าทรัมป์มาเนี่ยนโยบายดอกเบี้ยเราน่าจะลดลงนะเงินบาทเราน่าจะแข็งค่าขึ้น
ครับ
นะกว่าที่เป็นอยู่ปัจจุบันนะครับ 7:15 น.นะครับ
อืม
มาต่อนโยบายอื่นๆครับท่านผู้ชม
ครับ เดี๋ยวไปพักกันสักครู่นะครับ
รายการ Good Morning ASEAN ในช่วงสุดท้ายนะคะ
ครับ
วันนี้เราคุยกันเรื่องของนโยบายเศรษฐกิจทรัมป์และแฮร์ริสค่ะ
ครับมันไม่ได้ไกลตัวนะครับท่านผู้ฟังครับนโยบายเศรษฐกิจของอเมริกากระทบไทยกระทบอาเซียนแน่นอนเพราะนั้นหลักสูตรของเราที่เน้นรุ่นนี้รุ่นที่2เนี่ยเน้นเรื่องของ
ครับ
CLMV กระทบก่อ CLMV นะฮะรวมทั้งประเทศไทยด้วยนะครับ เพราะว่าเขาเป็นประเทศใหญ่ที่สุดในของโลกขณะนี้นะครับในแง่ของเศรษฐกิจ นโยบายที่2ที่มีความแตกต่างและคิดว่ากระทบไทยด้วยครับนโยบาย ด้านการค้า ทรัมป์สมัยแรกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นประธานาธิบดีที่ปกป้องการค้าเศรษฐกิจอเมริกาสุดโต่งนะแม้น
อืม America First
America First รอบนี้อาจจะ Make America Wealthy Again นะครับให้อเมริกามั่งคั่งขึ้น
อือฮึ
หรืออะไรก็แล้วแต่นะ again again หมดเลยนะครับ เพราะนั้นก็น่าสนใจนะครับ น่าติดตามอย่างยิ่ง การปกป้อง นโยบายทางการค้าของสหรัฐเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องของถ้าสมัยทรัมป์ก็จะเป็นปกป้องสุดลิ่มทิ่มประตูนะฮะปกป้องการค้าปกจะเก็บภาษี
ครับ
จะยกเลิกข้อตกลงการค้าที่เป็นหลากหลายประเทศ อันนี้ก็จะเหมือนเดิม ทรัมป์ก็ยังยึดเหมือนเดิม ประเด็นต่างๆ เหล่านี้มันอยู่ในโปรเจกต์ 2025 แม้นทรัมป์จะดีดตัวออกห่างมา แม้นแวนส์จะดีดตัวออกห่างมา แต่ว่ามันเหมือนจะเป็นคัมภีร์ของ Republican ก็ได้นะครับโปรเจกต์ 2025 เพราะว่าถ้าเราไปดูประวัติศาสตร์ ประธานาธิบดี อดีตประธานาธิบดีที่สังกัดเดโมแครตเนี่ยนะก็ใช้ แนวคิดอนุรักษ์นิยม แม้กระทั่งปี
ครับริพับลิกันฝั่งริพับลิกันเนอะอาจารย์
ถูกต้องใช่ครับ แม้กระทั่งในสมัยที่แล้วนะครับของทรัมป์ก็มีหลายนโยบายนะครับที่ออกมาจากHeritage Foundation นะครับ ส่วนกรณีของแฮร์ริสถ้ามานะครับ ก็เราก็เห็นอยู่ว่าปกป้องเหมือนกัน แต่ค่อนข้างจะเสรีนิยม มากกว่าทรัมป์นะการรวมกลุ่มทางการค้าหลาย ๆ ประเทศทรัมป์ไม่เอา ไม่ใช่เฉพาะการรวมกลุ่มการค้า การรวมกลุ่มในอื่น ๆ ก็ไม่เอา Paris Agreement ไม่เอานะครับ
ครับ
UN จะไม่เอานะครับ FTA ที่หลายประเทศก็จะไม่เอา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ ไบเดนทำแฮร์ริสทำเนี่ยนะครับ ก็จะยกเลิก ไปเยอะนะในสมัยทรัมป์นะครับ กระทบไทยอย่างไร เราจะเจอภาษีนำเข้า นะเราจะถูกตรวจสอบของการ ทุ่มตลาดจากตัวที่เป็นสินค้าของประเทศไทยเอง หรือจากตัวที่มีการย้ายฐานการผลิตจากประเทศจีนเข้ามา อันนี้หนักแน่ๆ ถ้าทำมานะครับในเรื่องของการค้า อีกตัวที่น่าสนใจซึ่งเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมแห่งอนาคตก็คือว่าทรัมป์ไม่เน้นอุตสาหกรรมสีเขียว
อือฮึ
อุตสาหกรรมสีเขียวก็คือที่เราเห็นชัดเจนก็อุตสาหกรรมที่เป็นรถยนต์ EV นะไม่สนับสนุนรถยนต์ EV ไม่สนับสนุนพลังงานทางเลือกนะฮะ
อือหือ
ไม่สนับสนุน Paris Agreement เมื่อกี้พูดไปแล้วนะแต่จะสนับสนุนนะฮะ อุตสาหกรรมน้ำมัน นะอุตสาหกรรมก๊าซอุตสาหกรรมถ่านหิน
อืม
เพราะนั้นสมัยทรัมป์นะฮะเตรียมรับไปเลยว่าราคาน้ำมันน่าจะแพงขึ้น
อือฮึ
นะครับราคาน้ำมันน่าจะแพงขึ้นนอกจากประเด็นที่เขาไม่
ครับ
สนับสนุนอุตสาหกรรมสีเขียวแล้วนะเขาไปสนับสนุนมันแล้ว เขาจะ คว่ำบาตรอิหร่านในเรื่องน้ำมันอย่างหนัก นะอันนี้ทรัมป์นะครับอันนี้ทรัมป์นะ
อือฮึ
ส่วนแฮร์ริส ก็ยังสนับสนุนอุตสาหกรรมสีเขียวยังสนับสนุนอุตสาหกรรม EV ยังสนับสนุนนโยบายหลักของอเมริกาที่เรียกว่า New Green Deal ซึ่งก็คล้ายๆกับ
ครับ
European Green Deal ที่เรามี ได้รับผลกระทบขณะนี้ไม่ว่าจะเป็น EUDR หรือนโยบายการเก็บภาษีจาก CBAM นะฮะเพราะนั้นก็คล้ายๆกัน แฮร์ริสยังสนับสนุน New Green Deal กระทบไทยอย่างไรนะครับจะชะลออุตสาหกรรมสีเขียวนะที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย นะเพราะสหรัฐอเมริกาเป็นหนึ่งตลาดหลักของประเทศไทยในการส่งออกเป็นหนึ่งใน นักลงทุนรายใหญ่ที่เข้ามาลงทุนในประเทศไทยเพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมสีเขียวของเราก็จะได้รับผลกระทบที่ไปโยงกับ สหรัฐอเมริกานะครับ Inflation Reduction Act นะฮะซึ่งเป็นนโยบายที่กระตุ้นเศรษฐกิจสหรัฐนะฮะใช้ รถยนต์ EV นะฮะปกป้องทำยกเลิกแน่นอนนะฮะแต่ของแฮร์ริสก็ยังดำเนินต่อเพราะนั้นก็จะกระทบอุตสาหกรรมสีเขียวกระทบอุตสาหกรรมที่ปล่อย CO2 เราอาจจะไม่อาจจะดีสำหรับอุตสาหกรรมที่ปล่อย CO2 นะสมัยทรัมป์เนี่ยเข้าไปนี่ก็อาจจะไม่ต้องกังวลเรื่องของ carbon footprint นะฮะ
ครับ
ก็ส่งไปสบายอาจจะไม่ดีแต่ว่าตลาดอื่นๆก็ อาจจะต้องให้ความสำคัญเรื่องนี้อยู่นะราคาน้ำมันเนี่ยนะครับ ในถ้าทรัมป์เนี่ยนะครับมาเนี่ยผมประเมินว่าน่าจะมีโอกาสแตะ100 เหรียญ ต่อบาร์เรล
อืม
นะจากนโยบายที่เขา
อืม
สนับสนุนจากนโยบายที่ sanction นะฮะในตะวันออกกลางที่เป็น ประเด็นกับสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะยิ่ง อิหร่านนะฮะส่วนแฮร์ริสก็จะไม่น่าจะถึง100 เหรียญนะกระทบอะไรกระทบไทยยังไงกระทบทุนในการผลิตนะกระทบเงินเฟ้อนะกระทบต่อกำลังซื้อ สินค้าจีนเป็นอย่างไรสินค้าจีนมี3ชิ่งก็คือเราไปเกี่ยวข้องกับจีนเราจีนไปเกี่ยวข้องกับอเมริกาเราส่งออกไปจีนกระทบยังไงสินค้าจีนเนี่ยนะฮะทรัมป์เอาหนักแน่ๆนะครับต่อต้าน
ครับ
สินค้าจีนเต็มรูปแบบ เก็บภาษีหนักขึ้นเขาจะเก็บภาษีเพิ่มจาก 10% ไปจนถึง 60% นะจากถ้าเราจำได้สมัยไบเดนก็จากบางตัวเช่นรถยนต์ EV ก็เป็น 100% แล้วนะแต่มันมีหลายสินค้านะครับที่ทรัมป์เป้าหมายจะเก็บไปจนถึง 60% นะจนถึง 60% นะเก็บภาษีไม่นำเข้านะ จำกัดสิทธิ์ในการลงทุนในจีนจำกัดสิทธิ์ในการเข้ามาลงทุนในอเมริกานะ trade war ครั้งที่2เกิดแน่นอนในสมัยทรัมป์
อือฮึ
นะส่วนแฮร์ริสก็คงเก็บภาษีเหมือนเดิมเหมือนกับที่ไบเดนทำกระทบสินค้าไทยที่ส่งไปจีนที่จีนส่งไปอเมริกา กระทบห่วงโซ่ไทยที่ส่งไปจีนจีนส่งไปอเมริกาเพราะฉะนั้นท่าน
ครับ
ผู้ประกอบการไทยคนไทยต้องขยับเรื่องนี้นะครับเราจะ หาทางหนีทีไล่ยังไงนะครับผม ลงทุนในประเทศจีนเข้มงวดกับธุรกิจจีนในสหรัฐ ห้ามลงทุนในอุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยีจีนเกิด technology war number 2 เมื่อกี้
อืม
trade war number 2 technology war number 2 นะครับและก็ส่วนสำหรับแฮร์ริสก็เหมือนเดิมเป็นปัจจุบันนะฮะเหมือนกับที่เขาทำอยู่กันในสมัยกับไบเดนนะครับกระทบส่งออกไทยแล้วก็การย้ายฐานการผลิตของไทยนะฮะและอาเซียนแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นหลักๆที่เรื่องของเศรษฐกิจระหว่างทรัมป์กับแฮร์ริสถ้ามากระทบไทยอย่างไรกระทบอาเซียนอย่างไรครับในเวลาที่พอประมาณครับผมดรอยากแชร์เชิญครับ
ครับ อืม ครับ ครับก็ คือถ้าเอาสรุปรวมรวบยอดในสิ่งที่อาจารย์อาจพูดก็คือว่าทรัมป์เนี่ยก็จะกลับมาเป็นนโยบาย protectionism ก็คือเป็นนโยบายปกป้องตลาดของตัวเองแล้วก็
ใช่
จะ ไม่ได้มีลักษณะของคือทุกอย่างมันจะรวมกลับมาคือจะมองกลับมาที่สหรัฐหมดแต่ทีเนี้ยคือคุณผู้ฟังอาจจะสงสัยว่าเอ้ยถ้าอย่างนี้คนสหรัฐไม่น่าจะเลือกทรัมป์หรือเปล่าจริงๆแล้วคนสหรัฐก็มองปากท้องของตัวเองใช่ไหมคุณลิซ่า
อือฮึ ค่ะ
ใช่
ใช่แล้วค่ะ
คน
อืม
ใช่คนอเมริกาเนี่ยคนผิวขาวเนี่ยแต่ไม่ใช่ทุกคนนะจะเลือกทรัมป์
อือฮึ
เขาไม่สนโลกนะอันนี้พูดตรงๆ <laughs> เขาไม่สนโลกนะคือในขณะที่เรามองว่าสหรัฐเนี่ยคือโอ้ยคือ
ใช่
พี่ใหญ่พี่เบิ้มในโลกใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นคนอเมริกันที่เป็นคนผิวขาวอนุรักษ์นิยมเนี่ย
ใช่
white male เนี่ยนะครับเขาก็จะมองแต่การจ้างงานเรื่องของในประเทศบางคนเนี่ยคนสหรัฐบางคนไม่เคยไม่มีพาสปอร์ตด้วยซ้ำนะ
ใช่
อือฮึ
ผมเคยเจออะแบบไม่เคยออกนอกประเทศด้วยซ้ำนะดังนั้นโลกเขาจะมี
อือฮึ
เออ
แต่ในรัฐของเขาไม่ใช่ไม่ได้นอกรัฐด้วยนะรัฐของเขาเมืองของเขาเท่านั้นเองเพราะว่า
อืม ใช่
สหรัฐอเมริการัฐหนึ่งก็คือเหมือนเป็นประเทศประเทศหนึ่งอ่ะดังนั้นเนี่ยเขาจะมองเฉพาะแค่ปากท้องมองแค่เรื่องในประเทศเขาไม่สนใจโลกร้อนเขาไม่สนใจสงครามข้างนอกที่สหรัฐไปเอี่ยวด้วยนะแต่ว่า
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
แนวคิดเนี่ยมันจะตรงกันข้ามกับทางฝั่งของเดโมแครตว่าเดโมแครตเนี่ยจะเป็นคนรุ่นใหม่ใช้โซเชียลมีเดียดังนั้นเนี่ยเขาจะมีความเป็น
ค่ะ
global citizen เขาจะมีความที่เห็นโลกมากขึ้นดังนั้นเนี่ยนโยบายของทั้งสองฝั่งเนี่ยมันก็เลยจะสวนทางกันอย่างมากอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปนะครับ
คน คนไทยที่อยู่ในวอชิงตันดีซีเนี่ย เมื่อก่อนเขาเคยเลือกไบเดนรอบนี้เขาก็จะเลือกทรัมป์แทน นะคนนั้นทายสิก็เปไหมก็เขาไม่ประทับใจผลงานของไบเดน
ทำไมอะฮะ
นะจริงๆเนี่ย
อืม
จริงๆถ้ามองในแง่เศรษฐกิจในเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยค่อนข้างดีนะฮะสมัยไบเดนเนี่ยนะครับ
อ่ะใช่ใช่ใช่
อือฮึ
ครับ
แต่ว่าก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทรัมป์ทรัมป์ก็ไม่ดีในแง่ของในปี 2009ไงโควิดไง
โควิด อืม
อาจจะไม่ดีเพราะฉะนั้นคนอเมริกามีผิวสีหกเกือบเกือบ60%ใช่ไหมคุณลิซ่า
อ่า
ค่ะ
คนขอไปคนผิวขาวเกือบเกือบ60%ผิวสีก็ประมาณสัก10ไม่เกิน15
ค่ะ
ลาติโนเนี่ยเกือบเกือบ20นะคุณลิซ่าใช่ไหม
ฮิสแปนิกครับ
8%นะอาเซียนเนี่ยอาเซียนเอเชียอาเซียนเนี่ยประมาณ5%เพราะฉะนั้น
อือฮึ
อืม
คนพวกนี้ก็จะตัดสินใจเลือกผู้นำของเขาสองค่าย
อืม
นะครับว่าจะไปในทิศทางไหนเพราะนั้นน่าติดตามอย่างยิ่งนะครับรอบนี้น่าติดตามมากๆเลย
ครับ สูสีสูสีมากนะมาลุ้นว่า
ดีมากสุดดีมาก
อ่า
ถ้าถามดรเจตคิดว่าใครมาอ่ะถามดรเจต
คามาลาแฮร์ริสจะสามารถ เออ คือถ้าถามผมเนี่ยก็ยังตอบยากคือถ้าเป็นก่อนหน้านี้ถ้าเป็นไบเดนเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วทรัมป์มาแน่นอนแต่พ
ครับ
อมาเปลี่ยนเป็นคามาลาแฮร์ริสปุ๊บเนี่ยนะครับมันพลิกไปอีกฝั่งหนึ่งนี่ถึงขนาดเมื่อวานยังคุยกับคุณลิซ่าในรายการว่าโอ้ดีไม่ดีอาจจะเป็นเกมของทางเดโมแครตก็ได้นะคือเอาไบเดนมาหลอกล่อให้ทรัมป์เนี่ย ใช้ทรัพยากรกับไบเดนไปแล้วพลิกเป็นคามาลาเลยจะได้เป๋แบบนี้เนี่ยนะฮะก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่ง
อืม ค่ะ
ผมอ่ะสำหรับผมอะขณะนี้นะผมคิดว่าแฮร์ริสน่าจะมา
โอ้โหอันนี้
ในความคิดลิซ่าลิซ่ารู้สึกว่าพอไบคือตอนแรกพอไบเดนผลงานไม่ค่อยดีฝั่งที่สนับสนุนเดโมแครตจะไม่ค่อยชัดเจนว่าจะเลือกใครดีแต่พอเป็นแฮร์ริ
แหม่
เออ
สขึ้นมาคนที่สนับสนุนเด
อืม
เออ
โมแครตเขาจะชัดเจนมากขึ้นค่ะ
อีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของ นอกจากนโยบายแล้วนะที่ตัดสินใจผมว่าเรื่องของการดีเบต ไอเนี้ยจะตัดสินเลย
ถูก แล้วแฮร์ริสทำได้ดีด้วย
ใช่เขาพูดเก่งอ่ะเขาเป็นนักกฎหมายเขาเป็นอัยการแล้วก็ทรัมป์เนี่ยสไตล์มวยวัดอ่ะนะสไตล์มวยวัดอ่ะนะผม
อืม
อ่ะ
คิดว่าเนี่ยตรงเนี้ยแกพูดเก่งมาก
เออ สูสีคือสูสีอาจารย์ครับทิ้งท้ายไว้นิดนึงอยากฝากอาจารย์ไว้เผื่อครั้งหน้าเนาะเรื่องของ
ค่ะ
Tmall ที่เป็น e-commerce platform ของจีนที่จะเข้ามาในเมืองไทยซึ่งเลย
โอ้เรื่องนี้ดังมากเลย
ดังมากดังมากเผื่อครั้งหน้าครั้งหน้าครั้งต่อไป
แต่ว่าครั้งหน้านะคะเพราะว่าตอนนี้เราหมดเวลากันแล้วเราต้องลารายการไปพร้อมๆกันแล้วนะคะ
ครับ ลาไปพร้อม
ครับ
วันนี้เราคุย
กันเลย
ผมทีมู
กันมัน
ครับ
ทีมู
มากขอบคุณอาจารย์ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับลาเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องชาวไทยสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ